โอเคนะครับเราก็มาอยู่กับเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเกมไม่กินสเปคแล้วก็เป็นเกมความจำนิดน้อยกันบ้างนะครับเอาไว้ติดเครื่องเวลาเล่นผ่อนคลายหรือว่าเล่นไปไหนแล้วก็ไม่อยากหาเกมที่กินสเปคเครื่องไม่กินความจำด้วยนะสำหรับตัวคลิปที่เป็นเกมแนว ร้อย เอ็ม บี หรือว่าไม่เกิน ร้อย เอ็ม บี นั่นเองนะครับเนาะคลิปนี้ก็รวบรวมมาให้มากถึง สิบ เกมเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์จะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วน้องเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Remember me like I remember you. Like I remember you.
ชื่นชอบเล่นเกมแนวคลายเครียดนะครับแล้วก็มองหาเกมแนวคลายเครียดเล่นมันเพลินเล่นสนุกสนุกชิลๆได้เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Linea นะครับเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยเล่น เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่จะต้องแก้ไขปริศนาการต่อวงจรไฟฟ้าให้ได้นะครับยิ่งเราเนี่ยเลื่อนวงจรไฟฟ้าให้ถูกจุดเท่าไหร่นะครับเรายิ่งจะได้คะแนนที่เยอะขึ้นแล้วก็จะมีด่านต่างๆที่ให้เราเนี่ยไปท้าทายค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะเกมนี้เล่นไม่ยากแล้วก็เกมนี้จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับชื่นชอบเล่นเกมแนว Simulator แล้วก็อยาก Simulator เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Police Officer Simulator นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็จะให้เราเนี่ยจำลองสถานการณ์รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะคอยดูแลรักษาการความเรียบร้อยภายในเมือง ตัวเกมจะเป็นรูปแบบ Open World แล้วก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราไปเลือกทำค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ เรานี่สามารถขับขี่ยานพาหนะได้ตามที่เราต้องการหรือว่าเราเนี่ยจะขับอะไรนะครับ ตั้งแต่รถยนต์ไปถึงเครื่องบินเรือเลยทีเดียวก็คือมีเยอะมากมายให้เราไปขับนะ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีระบบยศตัวของตัวละครด้วยนะครับใครที่ต้องการที่จะเพิ่มยศตัวเองนะครับเป็นตำรวจนะครับก็คือสามารถไปเล่นแล้วก็ทำภารกิจแล้วก็เพิ่มยศกันได้ ภาพกราฟิกเป็นเกมก็เป็นภาพกราฟิกที่ไม่ได้สวยจนเกินไปนะมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ สาม นั่นเองนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Super Cat Tales นะครับ Super Cat Tales เนี่ยจะเป็นเกมแนวผจญภัยสวมบทบาทที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นทีมน้องเหมียวไปผจญภัยแล้วก็ไปสู้กับบอสแล้วก็ทำภารกิจเพื่อปกป้องเมืองอย่างนิโกแลนด์นะครับเนาะตัวเกมจะเล่นคล้ายๆตัวของมาริโอนะครับก็คือเล่นผ่านด่านไปเรื่อยภาพมุมมองด้านข้าง แล้วก็ตัวเกมจะมีศัตรูที่คอยวิ่งเข้ามาใส่เราอยู่ตามด่านก็นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเป็นเกมที่เล่นง่ายเล่นชิวๆภาพตัวเกมจะเป็นแนว Pixel Art ด้วยเหมือนกันนะสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้ไม่กินสเปคด้วยนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายกัน นะสำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Blaze Union นะครับสำหรับ Blaze Union นะครับจะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีโหมดในเรื่อง ตัวเกมเป็นเกมที่ทำต่อยอดมาจากตัวของเกม Blaze Union ในฝั่งตัวของ พี เอส พี นะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีการอัป เกรดระบบเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับตัวเกมนะครับเป็นเวอร์ชันรีเมคนะครับบอกไว้ก่อน ระบบเกมยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับตัวเกมก็จะเปลี่ยนใหม่เล็กน้อยนะครับเปลี่ยนภาพกราฟิกเพิ่มตัวของโหมด auto save เข้ามาเพิ่มโหมด Easy เข้ามาแล้วก็มีโหมดยากเพิ่มเข้ามาด้วย แล้วก็จะมีระบบการย้อนกลับ หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ได้ด้วยหรือว่าเขาเรียกว่า reroll นั่นแหละ นะฮะ reroll ตัวละครได้เหมือนกันนะครับเนาะตัวเกมก็ยังคงภาพกราฟิกแบบคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าก็จะมีภาพกราฟิกที่สวยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คือ ภาพมันจะออกแนว pixel art นะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับน้องสำหรับใครต้องการจะเล่นก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้แต่ว่า <laughs> ดูตังค์ตัวเองก่อนนะครับเกมนี้มันค่อนเป็นเกมเสียเงินนะครับต้องเสียเงินค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว Racing หรือว่าเกมแนวขับรถกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Nitro Racing Manager นะครับสำหรับตัวเกม Nitro Racing Manager นะครับจะเป็นเกมแนวบริหารจัดการ รถการแข่งรถของเรา ซึ่งตัวเกมนะครับจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นเกมแข่งรถแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบการอัปเกรดตัวของรถต่างๆให้เราด้วย ตัวเกมจะมีการเปลี่ยนสนามกระทันหัน แล้วก็ตัวรถจะเปลี่ยนด้วยนะครับ ถ้าเราอยู่ใน ด่านที่เป็นแบบด่านผจญภัย พวกดินแดงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นรถแบบวิบากนะถ้าเป็นทางถนนเรียบก็จะเปลี่ยนเป็นรถที่เป็นรถสปอร์ตนะครับให้เราได้เห็นกันนะครับ เมื่อเราแข่งชนะหรือว่าได้ อันดับที่เท่าไหร่มานะครับ ก็จะสามารถเอาเงินหรือว่าเอาตังค์เนี่ยไปอัปเกรดตัวของรถของเราให้มีความแรงเพิ่มมากขึ้น ยิ่งแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งจะชนะคนอื่นนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับเพราะในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะ เกมที่มีชื่อว่า Animal Snack Town นะฮะสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Idle อาร์ พี จี จำลองการเปิดร้านร้านขนมร้านผลไม้ของเรานั่นแหละ ตัวเกมไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยทำตามลูกค้าที่สั่งว่าต้องการอาหารอะไรบ้างนะครับ ให้ตัวของตัวละครของเราเนี่ยทำอาหารให้เหมาะสำหรับตัวของลูกค้าเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบพิเศษก็คือสามารถซื้อตัวของอุปกรณ์แต่งตัวหรือว่าเปิดกระชับปองได้เหมือนกันนะครับ ยิ่งเรามีลูกค้าเยอะเท่าไหร่ร้านของเราก็จะมีความใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะฮะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมน่ารักน่ารักเล่นชิวๆอยู่ก็คือไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผมก็ยังคงเป็นเกมที่แบบเล่นง่ายๆเล่นชิวๆกันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Teeny Tiny Town นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวสร้างเมืองแล้วก็ขยายเมืองนะครับแต่ว่าตัวเกมมันจะเป็นเกมแบบคล้ายๆแนวเรียงเหรียญนะครับก็คือถ้าเราเรียงตัวของสิ่งก่อสร้างภายในตัวเกมให้เป็นสิ่งก่อสร้างใหม่แล้วก็เป็นการสร้างเมืองแบบสไตล์ใหม่ๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะแตกต่างจากแนวเรียงเหรียญนะครับแล้วก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่เล็กน้อยนั่นเองนะครับตัวเกมจะเล่นเป็นด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการปลดล็อกตัวของด่านต่างๆเพิ่มขึ้นมาก็อย่างเช่นด่านที่เป็นน้ำแข็งหรือว่าด่านที่เป็นธรรมดาก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับกราฟิกก็ถือว่าเป็นแนวพิกเซลพิกเซลนั่นเองนะเกมแนวจำลองการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นที่เป็นชนบทกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Japanese Royal Life Adventure นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่คล้ายๆตัวของ Stardew Valley เลยแต่ว่ามันจะอยู่ในธีมตัวของญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีภารกิจต่างๆให้เราทำค่อนข้างเยอะแยะมากมายแม้ทั้งการทำฟาร์มตกปลารวมไปถึงการเลี้ยงสุนัขผ่อนคลายหรือว่าจะไปโรงเรียนก็ได้เหมือนกันนะไปเข้าสู่เมืองแล้วก็ไปพูดคุยทักทาย เอ็น พี ซี ก็ได้เหมือนกันมีตัวของกิจกรรมต่างๆที่เดทรายวันรายปีรายเดือนก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเจอกัน quest ใหม่ๆก็จะมีให้เราได้ไปทำกันเลยนะครับตัวเกมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะมีความน่ารักภายในตัวเกมเลยนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆเนี่ยห้ามพลาดเกมนี้เลยแต่ว่าตัวเกมนะครับลงเฉพาะใน iOS เท่านั้นนะครับสำหรับฝั่ง Android เนี่ยอดใจรอไว้ก่อนเลยนะครับ เกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Little Witch Hat Kit Kit สำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นน้องเหมียวแม่มดนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าคนเดียวนะฮะซึ่งเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะปล่อยให้เราได้ทำอะไรต่างๆได้ค่อนข้างอิสระอย่างการที่เราเนี่ยสามารถตกแต่งห้องได้ตกแต่งหมู่บ้านของเราได้ตกแต่งฟาร์มของเราได้ปลูกผักทำฟาร์มได้ไปตกปลาก็ได้เหมือนกันแล้วก็กราฟิกค่อนข้างจะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วตัวเกมเนี่ยก็ยังมีการขายของที่เราหามาได้ก็เช่นถ้าเราปลูกผักทำฟาร์มเนี่ยเราก็สามารถขายตัวของผักของเราได้หรือว่าเราไปตกปลาเนี่ยเราก็สามารถขายปลาของเราก็ได้เหมือนกันนะครับเกมเขาจะปล่อยให้เราชิลมากๆสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกม พี ซี ที่ port ออกมามือถือกันบ้างแล้วก็เป็นแนวอินดี้แล้วก็เป็นแนวชิลๆเล่นกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Mars Base นั่นเองนะครับสำหรับเกม Mars Base นะครับจะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยจะต้องมาตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารแล้วก็ตัวเกมจะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายก็อย่างเช่นการเล่นตามเนื้อเรื่องการปลูกผักทำฟาร์มการสร้างอาณานิคมต่างๆอย่างเช่นการสร้างศูนย์วิจัยต่างๆแผงโซล่าต่างๆตึกราบ้านช่องต่างเราก็ต้องสร้างเหมือนกันแม้กระทั่งตัวของปลูกผักทำฟาร์มเองเราก็ต้องทำตัวเกมยังสามารถมี quest ไปลง dungeon บนดาวอังคารก็มีเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่มันจะมีระบบเยอะแล้วก็ เกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความสนุกมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เป็นภาพออกแนว pixel art ไม่กินสเปคด้วย แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับ ใครที่ต้องการที่อยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้ ใครที่ยังไม่ซื้อนะครับก็ต้องรอมันลดราคาก่อนนะครับ ค่อยซื้อก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความสนุกแล้วก็มีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ใครที่ชื่นชอบไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ ก็เป็นบ้างสำหรับ สิบ เกมความจำไม่เกิน ร้อย เอ็ม บี นะครับก็หวังท่านผู้ชมเนี่ยได้ชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม